ครับพี่น้องต่อเนื่องนะครับเด้อ ต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าชมคลิป Winya นะ ชมคลิปอีกยาวๆเลยนะครับ นะครับ หนึ่งคลิปผ่านไป ป๊าด ข้างหน้าพี่น้อง ภูเขาเหล่ากามางามแท้ วิวแม่พี่น้อง วิวอิหยังมางามเด้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเก็บภาพเพิ่นพี่น้อง พุ้นนะ ป๊าด วิวยังมางามแท้อยู่พุ้นไหม พุ้นภูเขางามๆไหมพี่น้อง ข้างหน้าไหม อุ้ย ปาติโท ปาติโท พุ้นนะ ป๊าด นะครับ คลิปที่แล้วว่างหันนะครับ ไอ้พี่น้องติดตามก็สิฮู้ว่าทางออกเป็นจั่งใด ทางตรงไปเป็นจั่งใด มุมใดเนาะ นะครับ โอ้ย งามหลายแท้ คลิปต่อมาเลยนะครับเด้อ ติดตามถนนเลยนะครับ ติดตามถนนเลย ติดตามถนนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะครับ เนี่ย โอ้ย พี่น้อง คันบ่มาก็บ่ฮู้อีหลี คันบ่มาเบิ่งก็บ่เห็นเนาะ มันช่างสวยงาม สิบ่ขับเร็วๆเด้อครับ สิเก็บภาพเนาะ ขับช้าๆไปเรื่อยๆเนาะ ขับช้าๆไปเรื่อยๆ เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ โอ้ย กว้างบึ้งเลยพี่น้อง โครงการเขาเจ้าอาจสิขยายออกอีกก็ได้เด้ แม่นบ่ ต่อไปเนาะ อนาคตเนาะ กะเขาเจ้าคงสิ ป๊าด มาสวยงามเลยพี่น้อง เอ้า โอ้ย จะแม่นดีให้พี่น้องเอ้ย ตมทอชม Winya พาเที่ยวแล้วสิเป็นจังซี่ เห็นอย่างงามๆนะครับ สวยๆงามๆเลย งามหลายแท้ สะดวกสบายแล้วล่ะพี่น้อง โครงการนี้จะเป็นเขาเจ้าคิดดีให้ Winya ขอชื่นชมนะครับเด้อ Winya พาเที่ยวขอชื่นชมนะครับ โครงการดีๆแบบนี้นะครับ มันสะดวกสบาย ทั้งเวลาเฮาก็สิสะดวกสบายขึ้นเนาะนะครับ ผมจำได้ว่า คนอีสานบ้านเฮาไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ นี่ว่ามันหลายล้านคนติครับ แม่นบ่ กลับมาบ้านยามใด รถติดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำคือเก่านะครับ โครงการตัวนี้ขึ้นมาดีๆแบบนี้ ผมว่าดีมากๆนะครับ ความสะดวกสบายก็สิดีนะครับ ต่อไปอนาคตเฮาเดินทางกรุงเทพ นครราชสีมาเนี่ยใช้เวลาเขาบอกว่าชั่วโมงครึ่งฮอดเลยเด้ ถ้าเป็นปกติแล้ว 3 ชั่วโมงก็ยังบ่ฮอดอยู่นะครับ อนาคตข้างหน้าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง คอยติดตามเนาะ ถ้าเพิ่นเปิดใช้เป็นทางการมื้อใด Winya ก็สิโผล่หน้าหมวกกอกมาที่นี่คือเก่านั่นล่ะ <laughs> โอ้ย นะครับ จะเป็นสวยงามพี่น้อง ขับรถมาแล้วเห็นบรรยากาศ ยามกลางคืนก็สิบ่มืดเด้ครับ ผมว่าไฟอาจสิสว่างไสวนะครับ อาจจะสว่างไสว พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สวยงามเหลือเกิน สวยงามเหลือเกินนะครับ เบิ่งดูเขาเจ้า มันโน่นนี่ มันเขาเจ้าตัดออกเลยเด้นี่ ขุดออกเลยนี่พี่น้อง ขุดออกให้เพื่อให้เป็นถนนนี่ เบิ่งดู มันมียูเทิร์นทุกหม่องตลอดทางนะครับ เขาเจ้า โอ้ ตรงนี้เป็นภูเขาเห็นบ่นี่ เป็นภูหินนะครับ เขาเจ้าระเบิดออกหรือว่าทะลุเจาะภูเขาเลยนะ บ่ขึ้นโน่นนะครับ ตรงลงมาเลยนะ เจาะลงมาเลยนะครับ คันเฮ็ดขึ้นก็จะสูงสิเนาะ โอ้ย วิวข้างหน้าพี่น้อง สวยงามขนาด สวยงามขนาดเลย สวยงามอีหลีหลอพี่น้องนะครับ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับเด้อ หมายเลขถนน M6 นะครับ M6 หมายเลขมอเตอร์เวย์ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ เริ่มจากโคราชขึ้นมานะครับ เริ่มจากถนนเลี่ยงเมืองโคราช นั่นแหละที่ Winya ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ มันลัดตรงเลยครับนี่ บ่ได้แล่นเลาะภูเขาคือไอ้ถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพเขาต้องแล่นเข้าโคราช แม่นบ่ เข้าเมืองโคราช เขาต้องแล่นเลาะมาตามภูเขามาเนาะ ครับ อันนี้เขาไปตรงอีริ้วริ้วเลยครับเนาะ เขาเจ้าสำรวจเส้นทางเยี่ยมมากนะ ขอชื่นชมนะ ขอชื่นชมนายช่างหรือคนที่คิดออกแบบ เอ้า ศูนย์บริการทางด่วนทางหลวงใน 1 กิโล เอ้า ศูนย์บริการ เอ้า พี่น้องไปเบิ่งบาดนี่ 1 กิโลเมตร ศูนย์บริการจังใด เดี๋ยวค่อยๆ โอ้ย เบิ่งดูวิว วิวภูเขาข้างทาง เห็นบ่พี่น้อง มันก็สิสวยงามปานนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโอกาสมาแน่เด้อครับ มาขับรถมาเบิ่งก็ได้ หรือคันบ่มีโอกาสมา ก็ติดตามคลิป Winya พาเที่ยวก็ได้นะครับ โอ้ สาธุ สาธุ นี่เห็นบ่ ศูนย์บริการทางหลวงนี่ เรียกศูนย์บริการทางหลวง จังใดน้อ เอาบ่เข้าเนาะพี่น้อง อีก 500 เมตร จุดบริการห้องน้ำมาเด้นะครับ เอาไปเบิ่งก็ได้พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งก็ได้ ไปเบิ่งก็ได้เนาะ เขาจะมีบอกนะครับ ศูนย์บริการห้องน้ำสิเนาะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง สิได้ฮู้นำกันนะครับ ว่าเป็นจังใดแน่เนาะ บ่ซั้นเฮาสิบ่ฮู้เนาะ ถ้าพี่น้องมา ก็สิว่า เอ้า มีห้องน้ำบ่มีครับ นี่ นี่ นี่ละ นี่ละ นี่เลย เอ้า เขาเจ้าคือปิดเนาะพี่น้อง คือปิดจังซี่ เขาเจ้าคือปิดบ่ให้เฮาไปเนาะ
เจ้าไป
โอ้ บ่ให้ไปพุ้น มาเข้า ให้เข้าปั๊ม ให้เข้าปั๊ม นี่ นี่พี่น้องเด้อ จะสงสัย เลี้ยวเข้ามาแล้วสิงง เอ้า คือปิด บ่แม่นครับ เพิ่นบ่ให้ตรงไป ให้มาเข้าปั๊มนะ ให้มาเข้าปั๊มหม่องห้องน้ำ โอ้ มีครับพี่น้อง นี่ มีห้องน้ำนะครับ ไว้บริการประชาชนนะครับ มีเด้อ นี่เด้อ ห้องน้ำนี่ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดเนาะ ดีมาก อันนี้จะเป็นห้องน้ำชายนะครับพี่น้อง ห้องน้ำชายเด้อ นี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกช่อง หก โอ้ นี่ผู้หญิง ผู้หญิงสีชมพูนะ ผู้หญิงสีชมพูนะครับ อันนั้นสิเป็นหน่วยงานของรัฐหรือใดบุครับเนาะ โอ้ นะครับนะ มีห้องน้ำนะ สมมติเฮาขึ้นมาแล้ว เฮาฉุกเฉินนะ เฮามาได้เลย พอแล้วธุรกิจหรือภารกิจของเฮาแล้ว ทางออกเฮาก็มานี่ละ เพิ่นกั้นว่าหั่น บ่แม่นหยังกั้น บ่อยากให้เฮาขี่เลยนะครับ เข้ามาจุดนี้นะครับ เพราะหนึ่ง มันอาจสิ ขนาดปล่อยรถลงมา มันอาจสิเกิดอุบัติเหตุได้ เกิดผู้ออกจากห้องน้ำมาก็สิมาจ๊ะเอ๋กันเนาะครับเนาะ โอ้ ขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชม เฮ็ดดี เฮ็ดดีนะครับ พี่น้องนะ จังใดก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ได้มาชมวันนี้ ที่มีโครงการดีๆ แบบนี้นะ เสียเงินบ่ว่านะครับ ผมบ่ว่าเลยเด้เนี่ยนะครับ เฮาก็ออกมาเชื่อมถนนมอเตอร์เวย์ M6 เหมือนเดิมพี่น้อง นี่แหละ ออกมาเชื่อมนำเพิ่นคือกันครับ คือเก่านะครับ เบิ่งซ้ายมือภูเขางามบาดลาดพุ้นนะ ข้างหน้าภูเขาเอิดเต้ย พี่น้องเอ้ย มาอ่อนซ้อน มางามแท้ งามอีหลีอีหลอ งามกระดอกกระเดี้ยเด้อเนี่ย ครับ งามกระดอกกระเดี้ย งามอีหลีอีหลอ พี่น้องนะ คันถ้าพี่น้องมีโอกาสนะครับ มาลองเบิ่งนะครับเด้อ คันบ่มีโอกาสก็ติดตามคลิป Winya พาเที่ยวนะครับ อาจจะมาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ภูเขาไหม ทางพุ้นมางามพุ้นนะ ทางซ้ายมือเฮาไหมพี่น้อง ป๊าด แนมไปพุ้นเห็นในกังหันลม รวยๆ อยู่ทางพุ้นพี่น้องพุ้นนะ เดี๋ยวซูมเบิ่งใกล้จักหน่อยกัน เอากังหันลมเด้อครับเด้อ กังหันลมเบื้องหน้าเฮาพุ้นนะ พุ้นนะ ภูเขาทางด้านซ้ายมือ ป๊าด มางามจ้ะนะครับ พุ้นนะ อ่ะ เบิ่งข้างหน้าไป เอาลองมาสัมผัสเบิ่งนะครับเด้อ ลองขับรถมาเบิ่งก็จะมีโอกาสเนาะ มาสัมผัสในสิ่งเหล่านี้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามจังเลย สวยงามจังเลยนะครับ พุ้นนะ ป๊าด ภูเขา ความสวยงามตรงนี้ บ่ต้องห่วงนะ Winya ว่านะ ไฟนี่กลางคืนก็สิสว่างอลาอลาม เนี่ยผมชอบใจตรงนี้ ตรงนี้อีก 500 เมตร มิตรภาพทางหลวงหมายเลข 2 เนาะ จะเป็นจั่งใดแน่ คอยติดตามพี่น้องนะครับ อยากภูเขาพี่น้อง ภูเขางามงาม โอ้ยนะ จะแม่นดีพี่น้อง เห็นแล้วดีให้ ดีให้ ดีอีหลีอีหลอนะครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ คันแล่นเร็วๆ หลักร้อยนี่ จากถนนเลี่ยงเมืองโคราชนะ ตรงนั้นนะครับ มาลำตะคองบ่เกิน 15 นาทีหรือ 20 นาทีนะ ประมาณนั้น คันแล่นเป็นร้อยเนาะ บ่ไกลเด้นะครับ ได้เร็วมากเลยล่ะนะครับ ถ้าเปิดเป็นทางการแล้วนี่ ป๊าด ภูเขายาวอาลาดอาลาดมาพี่น้อง ป้ายยังเขาเจ้าบ่ทันแล้วสมบูรณ์ดอกนะครับเนาะ ส่วนเขาเจ้าสิเปิดเป็นทางการ ได้ยินข่าวว่าปี 68 เนาะ 68 นี่ถนนมอเตอร์เวย์จะเปิดใช้งานแน่นอนนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ เฮาก็คอยติดตามข่าวๆ หรือในช่อง YouTube ต่างๆ หลายๆ ช่อง บ่ว่าสิเป็นช่องยูทูบเบอร์ดังๆ นะครับ ที่เพิ่นเคยเฮ็ดให้อยู่ เอ้า มันมีหยังน้ออยู่ข้างหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่า มันมีเสาหยังอุยุอะยะอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ นะครับ นี่ข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้อง มันมีเสาหยังอยู่หั่นเนาะ ขออนุญาต ห้ามหยุด ห้ามหยุดรถ ว่าซั่นว่า บ่ให้หยุด เพิ่นบ่ให้หยุดนะครับ นี่นะครับ โอ้ เป็นแสดงว่า อิหยังก็ฮะ ทางด่วนอิหยังมานี่เนาะพี่น้อง นะครับ ว่าจะเป็นทางด่วนนี่ โอ้ อาจจะเป็นทางรถไฟลอยฟ้าบ่ครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เนี่ย เฮาสิลอดทาง โอ้ย สุดยอดเลยครับ พุ้นน่ะ สวยงาม สวยงามอย่างที่คิดเลยครับ พวก โอ้ย วิวแห่งสวยครับพี่น้องแถวนี้ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง สวยงามอย่างที่คิดเลยครับ สวยงาม สวยงาม ปฏิโท ติโท ติโทนะครับ ผมบ่อยากว่าสิหยุดถ่ายรูปนะครับ เพิ่นเห็นป้ายเพิ่น เพราะว่าวิวมันสวยหม่องนี้เนาะ ห้ามหยุดรถว่าซั่นว่านะครับ นี่เห็นปะ ห้ามหยุดรถบนทางด่วนเด็ดขาด <laughs> โอ้ยนะครับ เสียดายเด้เนาะ แต่เพิ่นให้หยุดมันก็สิได้เก็บภาพงามๆ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ละนะครับ โอ้ย สวยงาม สวยงามพี่น้อง นะครับ พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งดูภูเขาทางพุ้นน่ะ ตลอดเลยครับพี่น้อง งามหลากหลายเลยนะครับเนาะ โอ้ มันวิวงามเด้พี่น้อง เห็นบ่ เพีย พุ้นน่ะ แม่นบ่ล่ะ มันสวยงามอ่ะ โอ้ เอ้า มีอุโมงค์หยังก่อนนี่ นี่แสดงว่าใกล้ถึงลำตะคองแล้วนะครับนี่เนาะ เนี่ยเพิ่นมีหยังก็อุโมงค์สิ อุโมงค์หรือหยังเขาเจ้า ป๊าด กว้างบักใหญ่เลย บักยาวเลยเนี่ย ภูเขาแห่งงาม ป๊าด กังหันลมพี่น้อง พุ้นน่ะ ปาติตู งามให้พี่น้อง เอ้า เราลองเบิ่ง ผู้ใดว่าบ่งาม จ้า Winya เถียงเลยล่ะ งามบรรยากาศเลยพี่น้องเนาะ งามหลาย บรรยากาศดี เบิ่งดู ป๊าด เพียเบิ่งดู เอ้า มีอุโมงค์ข้างหน้าอีกต่างหาก โอ้ มีทั้งไปทั้งกลับเลยตัวอุโมงค์นี่ เพิ่นมีป้ายวางในห้ามหยุดรถ นี่ไง โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ เป็นอุโมงค์อย่างสวยงามเลย ยาวพร้อมพี่น้อง ฝนตกเปียก <laughs> เปียกบ่เนาะ ฝนตกนี่เนาะ บ่แน่ใจนะครับ มันกันฝนได้บ่นะ บ่ฮู้นะครับ คันอยากฮู้ก็ เดี๋ยวมีโอกาสฝนตกๆ ขี่รถมาเบิ่ง <laughs> นะครับนะ แต่ FC ติดตาม Winya อยู่นะ อันใดครับ มาแถวนี้ อันใดมาเห็นว่าตรงอุโมงค์ตรงนี้นะ ตรงลมๆ ตรงเนี้ย ตรงลำตะคองเนี่ย ฝนตกเปียกบ่นะครับ ตรงนี้นะ บ่แน่ใจนะครับ อาจจะบ่เปียกนะครับเนาะ เฮ้ย กังหันลมพี่น้อง หมุนลุยๆ อยู่เทิงภูพุ้น คันเฮาขี่รถมาข้างล่างบ่เห็นเด้นี่ บ่เห็นบรรยากาศสวยงามสิเด้พี่น้อง แม่นบ่เนี่ย ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง แนมซ้ายแนมขวาเบิ่ง พุ้นน่ะ อุ้ย สวยงามปานนี้ โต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  พี่น้องเอ้ย มอเตอร์เวย์ M6 ช่างสวยงามอะไรขนาดนั้น ช่วงลำตะคองนี่เนาะ เห็นน้ำลำตะคองอยู่พี่น้องพุ้น เว้ย บ้านแห่งงามคักพี่น้องเอ้ย ทุเรียนนี่คือสิงามเนาะ ขออนุญาตเด้อ ผู้ใดขับรถก็ได้ ผู้ใดฟ้าวไปก่อนเลยเด้อ นะครับ Winya พาเที่ยวนะครับ ขอถ่ายภาพงามๆ พี่น้อง ผมบ่จอดนะครับ ผมบ่จอดนะครับ ก็เฮาปฏิบัติตามกฎของกรมมอเตอร์เวย์เขาเจ้าอยู่นะ เพิ่นห้ามจอด เฮาก็บ่จอด เฮาแล่นไปเรื่อยๆ ได้ ข้างล่างที่แนมเห็นอยู่พี่น้อง ข้างล่างเห็นบ่ รถแล่นอยู่ข้างล่าง ก็คือถนนมิตรภาพนะครับเนาะ อยู่ด้านล่างเฮานะครับ มาพี่น้องมึงดูพุ้น พุ้นน่ะ ลำตะคองนี่ครับ เขื่อนลำตะคองทางนี้เด้อ พุ้นน่ะ กังหันลมหมุนลุยๆ อยู่เทิงพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ความเร็วเพิ่นให้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย เพิ่นเขาเจ้าแล่นคือแล่นเร็วแท้นั่น เพิ่นคือห้ามแล่นเร็วเนาะ นะครับ นั่นเด้อพี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ งามอีหลีพี่น้อง งามอีหลีนะครับ ผมว่าถ้าเปิดใช้เป็นทางการรถแถวนี้ก็สิแล่นช้า เพราะต่างคนต่างมองวิวเนาะ มองความสวยงามเนาะ เบิดถนนมอเตอร์เวย์ช่วงลำตะคองสวยงามเหลือเกิน ขึ้นถนนมอเตอร์เวย์ งามฮ้ายพี่น้อง ผู้ใดว่าบ่งามเถียง เถียงอีหลีนะครับ สวยงามเลยนะครับ อยู่ซ้ายมือเฮาเห็นบ่ที่รถแล่นอยู่นั่น ก็คืออยู่ถนนมิตรภาพเฮาเนาะนะครับ สายหลักนะครับ ถนนสายหลัก อันนี้คือมอเตอร์เวย์นะครับเนาะ พุ้นน่ะ ปาดติโถ งามแท้ๆ พี่น้องเอ้ย งามอีหลีเด้ พุ้นน่ะ เพีย เพิ่งแนมทางพี้ พุ้นน่ะ ภูเขา แนมทางพี้ ปาด เห็นแม่น้ำลำตะคองพร้อม ด้านซ้ายก็เป็นภูเขา
ป่าหน่อไม้
ปาด ป่าหน่อไม้ยายสมว่า ลงเก็บหน่อไม้ใส่ได้บ่ยายสมก็ได้ เอาครับ บ่ได้จอดนะครับ อาจสิแล่นช้า เพิ่นว่าห้ามจอด เฮาบ่ใส่ความเร็วมาก ก็ 80 อยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็ให้ใส่ 80 กิโลเมตรอยู่แล้วนะครับ นี่ นี่เห็นบ่ ป้ายเพิ่นก็บอกความเร็วนะครับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Winya ก็แล่น 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็ชมวิวพร้อมล่ะนะ ชมวิวไปนำนะครับ ป๊าด กังหันลมพุ้นพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศฮ้ายพี่น้อง งามฮ้ายนะ จังใดก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับ หมายเลขทางหลวง M6 มอเตอร์เวย์ M6 ฝ่าฝืนมีโทษปรับ 20,000 บาทเด้อครับเด้อ ห้ามจอดรถนะ ถ้าจอดรถฝ่าฝืนปรับ 20,000 บาทเลยครับเด้อ นะครับ พุ้นน่ะ วิวงาม เฮาขี่รถช้าๆ ได้อยู่ครับ ขี่รถช้าๆ ชมวิวได้อยู่ ป๊าด พี่ แฮงงามเด้พี่น้อง แฮงขี่แฮงงาม แฮงชมแฮงงามนะครับ อ้าว นั่น มีหยังเพิ่นเฮ็ดหยังบาดนี้ ตรวจสอบมีหยังนั่น เห็นบ่นี่ โอ้ย รถเสียนะครับ รถเพิ่นเสีย บ่แม่น บ่แม่น มาเซอร์เวย์หยังบ่ครับเนาะ พุ้น แนมไปทางพี้ก็สวย ภูเขา แนมไปด้านหน้าก็สวย ด้านซ้ายก็สวย ด้านขวาก็สวย สวยไปหมดทุกอย่าง สวยขยี้ใจเลยเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด พุ้นน่ะ อาลาด อาลาดฮอดพุ้นแล้ว เบิ่งดู จบคลิปซะบ่พี่น้อง มันยาวเลยเด้นี่ พี่น้องสิเบื่อบ่ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อครับเด้อ ชมความสวยงามของมอเตอร์เวย์ M6 ก่อนนะครับ มอเตอร์เวย์ M6 ขึ้นมาจากถนนเลี่ยงเมือง เมืองโคราชนะครับ ขึ้นมาจากโน่นนะครับ พุ้นน่ะ เออ ขึ้นมาจากโน่น แฮงงามพี่น้องเอ้ย ความสวยงามนี่ ไม่ปราณีใครเด้อนี่พี่น้อง ความสวยงาม สวยขยี้ใจเลยพี่น้อง สวยขยี้ใจพุ้นน่ะ ทางพุ้นก็เป็นถนนมอเตอร์เวย์ ทางรถไฟคู่นะครับเนาะ อ่ะ พุ้น ตัวนี้เฮาก็สิได้เห็นนะ คู่ไปนำถนนในมิตรภาพเนาะ อยู่ซ้ายมือเฮาเนาะนะครับ ถนนมิตรภาพอยู่ซ้ายมือเฮาเนาะ เนี่ยนะครับ โอ้ย สวยงามพี่น้อง สวยงาม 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 งามอีหลีพี่น้อง นี่ฮะ Winya เคยคิดไว้อยู่ตลอดนะ ใฝ่ฝันอยู่ตลอดว่า ถ้าเพิ่นเปิดให้เฮาใช้มื้อใดเฮาก็สิขึ้นไป แต่นี่เพิ่นบ่ทันเปิดใช้เป็นทางการ ก็ยังขึ้นมาแล้วเด้อครับเด้อ เปิดใช้ชั่วคราวซื่อๆ เด้นี่ แต่ความเร็วให้ใช้ 80 กิโลเมตรครับ ถูกต้องแล้ว Winya ก็ใช้อยู่ 80 กิโลเมตรนะครับ ก็พอดีนะครับ พุ้นนะ สวยงาม สวยงาม ถนนสวยงาม วิวก็สวย เป็นถนนที่ว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ผมว่านะ บรรยากาศ หนึ่ง ด้านซ้ายเป็นภูเขานะครับ สอง ด้านขวาเป็นแม่น้ำลำตะคอง อันใดมันสิสวยงามปานนั้นแม่นบ่พี่น้อง มันสิสวยงามปานนั้น พี่น้องลองคิดเบิ่งแม่นบ่ นะครับ เอาคลิปมันสิยาวเด้อพี่น้องเด้อ ต้องตัดคลิปออกกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปว่าเฮาสิไปลงหม่องใด คันถ่ายยาวไปเลยพี่น้องมันสิเบื่อนะครับเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ คอยติดตามให้กำลังใจกันว่ามอเตอร์เวย์เฮาสิไปลงจังใด เราสิเข้าไปเชื่อมกับถนนมิตรภาพได้จังใดเนาะ เบิ่งโดนซ้ายมือเด้อครับ ภูเขา โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอานี่ มาเบิ่งด้านขวามือบาดนี่ อันนี้ขาลงกรุงเทพฯนะครับ ขามาจากเมืองโคราชนะ มุ่งหน้าไปทางกรุงเทพฯเนาะ ครับ เอามาสิยาวพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็ต่อเนื่องนี่แหละครับ คลิปต่อเนื่องเลยเด้อครับเด้อ ครับ คลิปนี้ก็ชมให้จบเลย คลิปหน้าเด้อ ชมคลิปหน้าเลยนะครับเด้อ